จู่ๆพวกเฮกซ์ที่มาจากต่างมิติก็มายึดครองโลก Wonder Revolution เป้าหมายจริงๆของพวกนั้นคืออะไรกันแน่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ายังไงตอนนี้ก็ต้องเอา Wonder Revolution กลับคืนมาและช่วยพวกบาคุกันที่ถูกจับไว้ให้ได้ซะก่อนละ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องสู้ และเชื่อมั่นในชัยชนะ ไปกันเลยดราโก้บาคุกันชูดบาคุกันภาคสองการผจญภัยบทใหม่ในเวสโทรเอีย
運命が導く星の彼方 Let it light 闇の向こうに差し込んだ光をたどりながら走れ心は誰にも渡さない飲み込まれる波失うな Dream of Paradise 扉開け On the edge 崖縁で叫んでる魂が赤く揺れる Try to win 悲しみは胸に抱き Warrior 飛び込め最強のステージ。
ยังอ่อนหัด
Ability card set.
เพิ่มเติม ability Trick World
อะไรกัน
อะไรกัน
เงอะอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ย
Ability card set.
เพิ่มเติม Ability Aurora Dimension
คุณเอลฟิน
เอส มารุโจ ตอน จงเป็นสายลม หายไปแล้ว
คุณนา
มิล่า
ชุน เป็นกับดักของเฮกซ์สินะ
ใช่ มันตั้งใจแยกพวกเราออกจากกัน สงสัย สองคนนั่นคงจะโดนส่งตัวไปที่อื่นแล้วล่ะ ผมจะเดินหาแถวนี้สักกี่รอบ ก็คงหาไม่เจอ
เอาไงดีล่ะ ชุน
ฉันจะไป ถึงเหลือคนเดียวก็จะไปเบต้าซิตี้และทำลาย Dimension Controller เบต้าซะ
พูดแบบนั้นไม่ถูกนะ
ไม่ถูกเหรอ
เจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ชุน เพราะว่าข้าเป็นเงาของเจ้า ไม่มีทางแยกจากตัวเจ้าไปได้หรอก
อินแกรม ช่วยเป็นกำลังให้ฉันด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วสินะ สมชื่อโวเลย ทำงานเร็วจริงๆ
เหลือแต่ชาโดสินะ เจ้าคนที่ชื่อชุน มันเก่งไม่เบาซะด้วย ฝีมืออาจจะเรียกว่าสูสีกับชาโดเลยก็ได้ ช้าก่อนสิพวกเออ อืมนี่นายคิดจะเข้าไปคนเดียวเหรอ นายคือ <laughs> เบต้าซิตี้เป็นเมืองของฉันกับมิเลน แล้วนายคิดจะเข้าไปในนั้นคนเดียวเนี่ยนะสมองกระทบกระเทือนหรือไง ทำแบบนี้คิดจะหยามน้ำหน้าเฮกซ์หรือว่ายังไงกันแน่ฮะ <laughs>
<laughs>
ก็ไม่ยังไงหรอก ฉันแค่อยากทำในสิ่งที่ควรทำ ทั้งช่วยบาคุกัน ช่วยโลกแห่งนี้ แล้วก็ ช่วยคู่หูตัวเก่าให้ได้ ฉันจะสู้พร้อมกับคู่หูใหม่
แม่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 ซึ้งจังเลยถ้าแกจะไปทำลาย Dimension Controller Beta ให้ได้ละก็นะ ล้มฉันคนนี้ ให้ได้ก่อนแล้วค่อยคิดแย่เลย
ก็ได้ ยังไงสักวันก็ต้องสู้กันนี่นะ ตัดสินตอนนี้เลยก็ดี
Gauntlet activated.
การเพชร Charge on อืมเอาละนะเกตการ์ดเซ็ต ฮะ
ถ้าจำไม่ผิดคู่หูตัวเก่าที่แกอยากจะช่วยให้ได้ก็คือ เซฟิรอสสตอร์ฟินิกซ์ใช่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นรูปปั้นของปรินซ์ไฮดรอนไปแล้วล่ะฮะ
<laughs> เพราะงั้นจะคงให้แกพบกับมันไม่ได้หรอก <laughs>
ฉันคือนักแข่งธาตุความมืดมือหนึ่งที่ได้ฉายาว่าผู้ลงทัณฑ์แห่งความมืด Shadow Bro นะใช้พบกับเจ้าตัวนี้แทนละกัน บาคุกันชุด
<laughs>
ปั๊บเอา
แค่ เป็นไง <laughs> จงออกมาดาร์กออนอัลฟาฮิวดา
ฮิวด้าเหรอ หรือว่า ฮิวด้านี่ฉันเองคาสมิชุนไง หน่อย โดนควบคุมจิตใจอยู่เหรอ
ชุน
ฮะ
ถ้างั้นข้า จะทำให้เขากลับเป็นเหมือนเดิมเอง
ฝากด้วยนะอินแกรม บาคุกันชุด ป๊อปเอาเซฟิลอสอินแกรม
อินแกรม มาแล้ว
เฮ้ยมีตัวช่วยเหรอ <laughs> ไปเลยฮิวดรา
Ability card set.
เพิ่มเติม ability คาออสลิปสติง
ฮึบ ยึด เยอะ
เป็นไงชนจัง ความรู้สึกที่ได้ต่อสู้กับเพื่อนเก่าน่ะ
เฮ้ยถ้าไม่เอาจริงคงลบฮิวด้าไม่ได้แน่ ช่วยหน่อยนะอินแกรม
Ability card set.
เพิ่มเติม ability ศึกษาซ่อนเงา
เฮ้ย
เอาหายไปแล้ว
ถ้าข้าอยู่ตรงนี้เจ้าก็โจมตีไกลไม่ได้ ระวังให้ดี
ไม่มีทางหรอกห้ามเติม ability Destroy Vanish
เย้ ฮะฮะ
<laughs> ไอ้งอ
นั่นมัน
เงอะ เฮ้ย
อินแกรม หน่อยจงออกมาบาคุกันอัญเชิญเซฟิลอสสแลช เพิ่มเติม double ability เทพอัศนีทะลวงนภา plus พฤกษาซ่อนเงา
ชื่อยาวยาว อย่าฟัดดิฮิวดราเพิ่มเติม ability คาออสลิฟซิง
สแลช ฮะ หน่อยเสร็จมัน
เป็นไง ซึมเดวซึมเดวอ้าวต่อไปเอาใครดีจ๊ะ
หน่อยเพิ่มเติม ability เทพวายุเหินแยกสวรรค์
เจ้าโง่เอ้ยแค่ท่าพันนั้นน่ะอ่ะอ่ะ ฮิวดราข้างหลัง
เสร็จข้าละ นี่ พลาดเหรอเนี่ย
ฮะนั่นมัน แล้ว หรือว่า
อู้ตายละเห็นซะแล้วเหรอ <laughs> Gate card open Dragon Reactor
ฮิวดรา เดี๋ยวหรือว่าเจ้า
เฮ้ยคิดไปเองนะลืมซะเหอะเพิ่มตัว ability Death Trident
หนีเร็วอินแกรม
ไม่ทันแล้ว ขอโทษนะชุน แต่ว่าเจ้านั่น
ฉันรู้แล้วล่ะ
<laughs>
บาคุกันตัวนั้นไม่ใช่ฮิวด้า รอบต่อไป ฉันเอาจริงแน่ อินแกรมช่วยเป็นกำลังให้ฉันทีนะ
อ้าวอ้าวจะเข้ามาก็รีบเข้ามาเลยเสียเวลา
เกตการ์ดเซต บาคุกันชูด ป๊อปเอาเซฟิลอสอินแกรม
อินแกรมมาแล้ว
เฮ้ยมาคุกันชด
จงออกมาสแลช
เดี๋ยวเราจะเปิดโปง
ตัวจริงของแก
Ability card set.
เพิ่มเติม ability สายฟ้าสะเทือนพิภพ
เฮ้อ ฮิวดรา ไว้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 โดนหลอกเขาเต็มเป่าเลยสินะ
นั่นมัน นี่น่ะเหรอ ร่างจริงของเจ้านี่
บังอาจปลอมตัวเป็นฮิวดราได้นะแก
เจ้านี่นะไม่ใช่ฮิวดราหรอกแต่เป็นเมกาบาคุกันสุดชั่วสุดแกร่งชื่อฮาเดสฮะ
ความเสียหายน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
วงจรโจมตีวงจรป้องกันทำงานปกติ
ระบบการเคลื่อนไหวปกติ เมกาบาคุกันตัวที่สองดาร์กออนฮาเดส เจ้านี่ไม่ใช่เมกาบาคุกันธรรมดา เทียบกับตัวแรกอย่างอัลไตที่เป็นเมกาบาคุกันแบบทั่วไป ตัวที่สองเนี่ยมันจะดูเหมือนบาคุกันที่มีชีวิตมากขึ้นไปอีก หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเมกาฮิวดราก็ยังได้นะ
เมกาบาคุกันเหรอ อย่าล้อเล่นนะ บาคุกันเป็นสิ่งมีชีวิตนะพวกแกสร้างบาคุกันขึ้นมาใช้เองแบบนี้ ฉันไม่ยอมอภัยให้แน่
แล้วจะทำอะไรฉันล่ะ เพิ่มเติม Double Ability Feather Trident Plus Photon Tail
อินแกรมสแลช
โน
เออ หน่อย ทีเดียวสองตัวเลยเหรอ
ด็อกเตอร์ฟอร์เทสพร้อมแล้วครับ โอเคได้ยินหรือเปล่าชาโดต่อไปใช้บาคุกันอัญเชิญฟอร์เทสนะ
หนวกหูนะถ้าแกอย่าบอกคำสั่งกับฉันนะเฟ้ย ถึงไม่ต้องให้แกบอกฉันก็จะใช้อยู่แล้วแหละนะ โยว่าดราก้อนฟอร์เทรส
<laughs>
ลุกขึ้นสิอินแกรมสแลชลุกขึ้นมา
ความตาม ability โรตันเรน
หน่อย Gate Card Open ไซฟิลัส Reactor
Ability card set.
เพิ่มเติม ability โรเล็กคุ้มกันภัย โอ้ เฮ้ยไม่ไหว ยังไงพลังก็ยังไม่พอ ฮะ
นี่ไงซึ้งหรือยังจ๊ะ <laughs> ฉันยังไม่รีบฆ่าหรอกเดี๋ยวจะค่อยๆทรมานให้ตายอย่างช้าๆเย้ เอาไป gate card set Dragon Hades บาคุกันโคด ป๊อปเอา เป็นไรไปเกิดกลัวขึ้นมาเรื่องไงจ๊ะ
การ ability ของเราเหลือแค่ใบเดียว ถ้าเจ้านั่นใช้ ability ที่ร้ายกาจกว่านี้ เราคงหมดหนทางชนะแน่
เป็นอะไรไป
ใช่ถ้าไม่เข้ามาฉันจะเป็นฝ่ายเข้าไปก่อนแล้วนะจงออกมาดาร์กออนฟอร์เทรส จ้า
โถ่ เรามาได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยเตือนเตือนไปเลยไปเรียบๆชุดของแกออกมาแซ่
ชุน รีบชุดข้าเร็วเข้า
อินกรัม นายไม่ต้องออกไป อีกแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
ฉันไม่อยากให้นายเป็นเหมือนกับฟีนิกซ์ ฉันไม่อยาก สูญเสียบาคุกันที่เป็นคู่หูไปอีกแล้ว อ๋อ
อย่าอ่อนแอสิชุน บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าข้าเป็นเงาของเจ้านะ
อินแกรม
เงาน่ะจะอยู่คู่กับร่างกายเสมอ ไม่ว่าเจ้าไปไหนข้าก็จะไปด้วย
ฮะ จริงด้วยสินะ ฉันคิดผิดไปเอง อินแกรม ช่วยเป็น กำลังให้ฉันด้วยนะ บาคุกันชูด
อินแกรมมาแล้ว
จงออกมาสแลช
ในที่สุดก็มีกระจายจะสู้แล้วเหรอ
ฉันจะ เดิมพันทุกอย่างไว้กับการ์ดใบนี้
Ability card set.
เพิ่มเติม ability ผมเขี้ยวฝ่าสายลม
มามาสิ พ่อจะยิงให้ร่วงเลยเพิ่มเติม ability โรตันมาร์
พี่
เอาละที่บัญชีมาเลยสิ
เพิ่มเติม ability เบเตอร์ไทเดน
เออเออ เออ ขอโทษนะ ดัน
โอ้ยหัวเราะต้องการต้องแข็ง
เจ้าคนชั้นต่ำ
หัวเราะจนปวดท้อง
น่าสงสารจริงๆ
แต่ว่าไม่นึกเลยว่านอกจากบาคุกันแล้วยังจะให้เอาพวกเด็กๆมาทำรูปปั้นบรอนซ์ด้วย พลินเนี่ยก็แปลกคนจริงๆ
ก็เป็นแบบนั้นแหละหมอนั่นน่ะ <laughs> เอาล่ะที่เหลือก็แค่ทำให้พวกที่หลุดไปโลกมนุษย์ไม่ได้กลับมาเยือนโลกแห่งนี้อีกแง่
ไม่มีใครมาขัดขวางพวกเราได้อีกแล้ว
<laughs> ขำเข้าไป
I don't wanna run すがなんだ見えないからって怖がんない。 Sweet line 集中と友情離さないんだ。どんなちっぽけな夢でもいい。きっとつながる Piece of love 出会ったことない君がいる。 You are so cool. Oh yeah yeah yeah. However dreams come true 不器用な Boys and girls 挑んでもがいて愛すな今すぐよいしょ手を差し出して Be together 傷つくこと恐れず壊すんだ Communication breakdown。
ชื่อของฉันคือสเปกตราแฟนทอม วันนี้จะต้องตัดสินกับคูโซดันมะให้ได้ บาคุกันที่แข็งแกร่งที่สุดแบบมีตัวเดียวก็พอแล้ว แต่ในตอนนั้นคุณป้าคนหนึ่งก็บอกกับฉันว่า ตัวฉันกำลังจะมีเคราะห์ ขอบอกเลยนะต่อให้เป็นเคราะห์ร้ายแค่ไหนมันก็ไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอก ตอนต่อไปผลที่เย็นเยียบจงออกมาเฮริออสบาคุกันชุด สมบูรณ์แบบ